อันนี้ก็เล่นกับจิ้งเหลนแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าตัวแย้ ตัวแย้เนี่ย ดูตานี่ ตากระพริบกระพริบ เอาตาให้หนูดูตาหน่อยลูก ตาหน่อยเร็วๆ ตามาหน่อยเร็วๆ กระพริบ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  ดูตาหนู ยังไม่ตายนะคะ ยังเป็นๆ อยู่ มันสู้กับแมว สู้กับแมวพักหนึ่งเนี่ย นี่ก็เลยเอามาโอ๋ไว้ก่อน เดี๋ยวก็ไปปล่อยละ ไปปล่อยละ นี่ไง มันกัดแมว ทำมืออย่างนี้ โอ้ย นั่น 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 มันติด มันติด มันติดกับผ้า ฟันเขาติดกับผ้า ระวังแมวนะลูก ไปละนั่นน่ะ กลัวจะแมวไม่ใช่หรอก แม่กลัวแมว ไม่กลัวอะไรหรอก กลัวแมวกัดหนู เข้าใจไหมลูก ไป เราไปที่อื่นแมวจะมานะ ไม่ว่าอะไรหนูนะ โอเค ไม่กลัวแมว